สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเรากลับมาเรียนกันต่อนะครับ วันนี้นะครับเรา เรียนวิชาคอมกับครูเตอร์เนาะก็ใครที่มีหนังสือแล้วนะครับ ที่เป็น หนังสือวิทยาการคำนวณป.5 นะครับ ก็เอามาเปิดได้นะครับ ลักษณะหนังสือเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่มีหนังสือนะครับ ก็สามารถดูพร้อมไปกับครูเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้นะครับเปิดไปในหน้า ในหน่วยของ หน่วยที่3นะครับ ในหน้าที่48นะครับผมข้อมูลสารสนเทศนะครับ เตอร์จะเปิดไปเลย วันนี้นะครับเราจะมาเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ ข้อมูลสารสนเทศนะครับ ตัวชี้วัดนะครับก็ว 4.2 ป .5/3 นะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลนะครับ ติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ แล้วก็มีว 4.2 ป 5/4 นะครับ รวบรวมประเมิน นำเสนอข้อมูลและสารสนเทศตามวัตถุประสงค์โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือบริการบนอินเทอร์เน็ตที่หลากหลาย เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ทีนี้ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ข้อมูลที่ดีเนี่ยนะครับ ควรที่จะมีลักษณะยังไงครับนักเรียน ในความคิดของนักเรียน ข้อมูลที่ดีนะครับ ควรที่จะมีลักษณะที่น่าเชื่อถือได้นะครับ แล้วก็แหล่งที่มาเนี่ยเป็นแหล่งที่มาที่ เป็นจริงนะครับ ทีนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับก็จะ ยัง ไม่รู้จักข้อมูลดีนะครับ ข้อมูลเนี่ยนะครับในการดำรงชีวิตประจำวันของมนุษย์เราเนี่ยนะครับก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อมูลเนี่ยตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับประทานอาหาร การตื่นนอน การเดินทางไปโรงเรียน หรือแม้แต่กระทั่งการอ่านหนังสือนะครับ นะครับ ความหมายของข้อมูลนะครับ มีผู้ให้ความหมายไว้หลากหลายนะครับ แต่สามารถสรุปได้ดังนี้นะครับว่าข้อมูลเนี่ยนะครับก็คือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือเหตุการณ์ต่างๆ นั่นเองนะครับ โดยอาจจะเกิดขึ้นจากสังเกตจดบันทึก สัมภาษณ์สอบถามนะครับ แล้วก็มีการรวบรวมข้อมูลไว้นะครับ เช่น คะแนนสอบจำนวน นักเรียนในห้องนะครับ หรือว่าเป็นคะแนนเกรดของนักเรียนนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างข้อมูลนะครับ โป้เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวนะครับ แล้วจดบันทึกเรื่องราวการไปต้องท่องเที่ยวของตัวเองไว้นะครับ โบจดไว้ว่าไงนะครับ โบจดไว้ว่าวันอังคารที่ 23 ตุลาคม พ.ศ.
2561 นะครับผมเดินทางไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับซึ่งอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีที่มีน้ำตกทั้งหมด7ชั้นและแต่ละชั้นมีแอ่งน้ำที่สามารถลงเล่นได้ผมจึง เล่นน้ำจนถึงเย็นแล้วจึงเดินทางกลับบ้านวันนี้ผมรู้สึกสนุกมากและอยากไปที่นี่อีกครั้ง นะครับ ในข้อมูลนี้นะครับ ขอไปครับในการจดบันทึกครั้งนี้นะครับเขาก็เรียกว่าเป็นข้อมูลเหมือนกันนะครับแต่เป็นข้อมูลในรูปแบบ อักษรนั่นเองนะครับเป็นรูปแบบตัวอักษรนะครับ นะครับ ใน ส่วนของประเภทข้อมูลเนี่ยนะครับมันก็จะมีแบ่งย่อยได้เป็น5ประเภทนะครับโดยประเภทที่1นะครับเป็นข้อมูลตัวอักขระนะครับหรือว่าข้อมูลตัวอักษรนั่นเองนะครับซึ่งประกอบไปด้วยภาษาไทยภาษาต่างประเทศนะครับเช่นชื่อนามสกุลประวัติโรงเรียนหรือข้อความที่เป็นตัวเลขซึ่งไม่สามารถนำไปใช้ในคำคำนวณได้เช่นป้ายทะเบียนรถ บ้านเลขที่นะครับเลขประจำตัวนักเรียนนะครับหรือแม้แต่กระทั่ง ข้อมูลบนป้ายโฆษณานะครับ ก็เป็นข้อมูลตัวอักขระหรือว่าเป็นข้อมูลตัวอักษรเช่นกันนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อมูลภาพนะครับข้อมูลภาพเนี่ยนะครับก็จะเป็นข้อมูลที่มีลักษณะในรูปแบบที่เป็นภาพนะครับ ที่เรามองเห็นได้นะครับอย่างเช่นการ มองดูทีวีนะครับมันก็จะมีแบบพวกภาพนิ่งวิดีโอนะครับภาพวาดภาพถ่ายเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นข้อมูลภาพเช่นกันนะครับ เปิดไปหน้าต่อไปนะครับ ในส่วนของข้อมูลตัวที่3นะครับข้อมูลตัวเลขนะครับไอ้ข้อมูลตัวเลขอันนี้เนี่ยนะครับมันก็จะประกอบไปด้วย0ถึง9นะครับ สังเกตได้ไงว่ามันคือข้อมูลตัวเลขข้อมูลตัวเลขเนี่ยนะครับก็คือข้อมูลที่นักเรียนเนี่ยสามารถเอาไปคำนวณได้นะครับ อย่างเช่นวิชาคณิตศาสตร์นะครับนักเรียนเนี่ยอย่างเรียนกับครูปิมเนี่ยนะครับก็ครูปิมก็จะให้คำนวณตัวเลขบวกลบคูณหารอันนั้นเน่ยเขาเรียกว่าข้อมูลตัวเลขนะครับ อย่างเช่น วันนี้พ่อให้เงินมา20บาทแม่ให้เงินมาอีก20บาท รวมแล้วเราจะได้เงินกี่บาท ก็จะได้เงินทั้งหมด40บาทนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลตัวเลขเหมือนกันหรือว่าจะเป็นเรื่องราคาสินค้านะครับ เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับราคา350บาทนะครับไอ้350บาทเนี่ยนะครับ มันก็คือเป็นข้อมูลตัวเลขนั่นเองเพราะว่ามันสามารถเอาไปคำนวณผลลัพธ์ได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเลขที่ไม่สามารถคำนวณผลลัพธ์ได้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นข้อมูลอักขระหรือว่าข้อมูลตัวอักษรนั่นเองนะครับอย่าสับสนนะครับนักเรียน สังเกตให้ดีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อมูลเสียงนะครับข้อมูลเสียงเนี่ยนะครับก็จะเป็นข้อมูลที่เราได้ยินจากทางเสียงเช่นวิทยุนะครับหรือว่าเสียงออกจากพวก โทรศัพท์นะครับหรือว่าจะเป็นโทรทัศน์ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับแผ่นซีดีนะครับ ที่ออกมาแล้วเป็นเสียงให้เราได้ยินนะครับ เสียงนกนะครับเสียงนกเสียงหมาเห่านะครับก็เป็นข้อมูลเสียงเช่นกันนะครับเสียงรถมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นข้อมูลเสียงเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อมูลอื่นๆนะครับไอ้ประเภทข้อมูลอื่นๆเนี่ยนะครับมันก็จะนอกเหนือไปจาก ไอ้ข้อมูล4ประเภทนั้นนะครับเช่น ข้อมูลกลิ่นนะครับกลิ่น รสชาตินะครับหรือว่าอุณหภูมิหนาวเย็นร้อนนะครับ เป็นข้อมูลได้เช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับไอ้ข้อมูลที่5เนี่ยนะครับมันก็รวมถึง เขาเรียกไง พวกกลิ่นนะครับที่เรา ได้กลิ่นนะครับต่างๆนะครับ เช่นกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมนะครับ ก็เป็นข้อมูลอันนั้นเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับ ไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับไอ้ข้อมูลนะครับที่เป็นข้อมูลที่ดีเนี่ยควรที่จะมีลักษณะยังไงนะครับโดยคร่าวๆเนี่ยนักเรียนก็รู้แล้วแหละนะครับว่าต้องเป็นข้อมูลที่มีความถูกต้องแล้วก็น่าเชื่อถือได้นะครับ นะครับแล้วก็ข้อมูลเนี่ยนะครับก็ต้องมีความสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับอย่างเช่น เหมือนว่า ครูอาจจะ คุณครูท่านหนึ่งนะครับอาจจะให้นักเรียนเนี่ย ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องไวรัสโคโรนา 2019 นะครับนักเรียนเนี่ยก็ต้องไปหาข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงนะครับไปคัดกรองข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงนะครับเพื่อที่จะเอานำมาส่งคุณครูเขาประมาณนี้นะครับ หรือว่า ตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานนะครับ ก็อย่าง ข้อมูลที่ว่าไวรัสโคโรนา 2019 เมื่อกี้นะครับ ก็ต้องเป็นข้อมูลที่ตรงตามที่ครูเขาต้องการจริงๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเสียเวลานะครับแล้วก็ได้ข้อมูลที่ ครบถ้วนนะครับแล้วก็เท็จจริงนะครับมีความทันสมัยของข้อมูลนะครับมีความสอดคล้องกันของข้อมูล นะครับ โอเคนะครับก็ สำหรับ วันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเรียนกันแค่นี้ก่อนนะครับแล้วส่วนงานเนี่ยนะครับก็ จะมี เดี๋ยวครูเนี่ยจะแคป งานนะครับส่งไปให้นะครับในไลน์ นะครับแต่นักเรียนเนี่ยต้องเข้ามา ฟังแล้วก็มาทำวิดีโอนี้ก่อนนะครับให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ ค่อยไปทำในแบบทดสอบนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ผิดนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้พร้อมลงในสมุดนะทุกอย่างทำในลงในสมุดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนัดนะครับให้ นักเรียนเนี่ยมาส่งงานกันนะครับโอเค นั้นครูเตอร์ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับ